สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มนุษย์ยิปซีนะคะ วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ค่ะ ของชาวธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนู ประจำเดือนพฤศจิกายน 63 นะคะ เราลองมาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ คนโสดเป็นยังไงกันบ้าง เอาละค่ะ เดี๋ยวจะลองมาดูพลังงานหลักเนาะไพ่พลังงานหลักค่ะ วันนี้ ของชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ จะเป็นใบไหนเอ่ย The Temperance ค่ะ นี่คือไพ่พลังงานหลักเนาะ Temperance นี่บ่งบอกถึงอะไร ความเปลี่ยนแปลงค่ะ การเคลื่อนย้าย การหมุนเวียน การหมุนเวียนและก็เปลี่ยนไปเนาะ มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เรื่องบางเรื่องมีโอกาสที่จะ ได้รับการสะสาง การคลี่คลายไปสู่ทางที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อว่า ความสัมพันธ์ ของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ชาวธาตุไฟเนาะ เมษสิงห์ธนู The Lover ค่ะ King ถือเหรียญ 2เหรียญค่ะ The Star คือกิฟมองไพ่นะคะ The Lover ก็คือหมายถึงจะมีความรักดีๆ ความรักใหม่ๆเข้ามา แต่ถ้ามองในแง่ของคนที่มีคู่แล้วเนี่ย ชาวเมษสิงห์ธนูของเราอ่ะ ต้องระวังปัญหาเรา 2-3 คนหรือเปล่า ปัญหาคู่รักของเราหรือเปล่า ความไม่เข้าใจกัน ก็เกิดขึ้นได้เนาะ เพราะว่าไพ่ The Star นะคะ ขึ้นมาในตำแหน่งนี้บ่งบอกถึง การแบบฟื้นฟูตัวเองสภาวะจิตใจตัวเอง หรือบางทีบางคู่บางท่านนะคะ อาจจะเปลี่ยน ให้สถานการณ์ที่มันดีอยู่แล้ว อาจจะ เป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีก็ได้ หรือบางคู่เปลี่ยนอาจจะสถานการณ์ที่ไม่ดีมาสู่สถานการณ์ที่ดีได้ The Lover คนมีคู่คือหมายถึงยังไม่ค่อยพอใจ ยังไม่ค่อยพึงพอใจในคู่ครองหรือความ รักที่เรามีอยู่เลยมองหาโอกาสใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ เขาก็ค่อนข้างเป็นคนที่ไม่ว่าจะเป็นคนของคู่ของคุณหรือ ตัวคุณเองนะ ชาวเมษสิงห์ธนู อาจจะหมายถึงการที่ยังไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมี อยากจะฟื้นฟูอะไรบางอย่างความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มันแบบ หยุดพักหยุดชะงักไปอ่ะ จริงๆแล้วจะต้องปรับจะต้องแก้กันถูกไหมคะแต่เหมือน <laughs> จะไปหาเรื่องเพิ่มยังไงไม่รู้นะหาคนให้เข้ามาลุงลังในความสัมพันธ์มากขึ้นยังไงไม่รู้สิ เนี่ยขอขยายหน่อยเนาะ The Lover เด็กถือดาบเนี่ยทำเพราะสภาวะอารมณ์ด้วย ใครบางคนในที่นี้อาจจะมีสภาวะอารมณ์ที่แบบอยากอยู่คนเดียวอยากสันโดษอะไรหรือเปล่าคะอยากจะขอเวลาเข้าไปแบบ ตั้งตัวหน่อยแต่ตั้งตัวของเขาในที่นี้คือเหมือนการหาคนอื่นเพิ่มนะไม่ได้แบบสันโดษขอไปอยู่ตัวคนเดียวอะเหมือนคุณก็รักแหละรักอยู่ในคู่ครองยังไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงไปไหนแต่ก็มีสภาวะอารมณ์ที่มันเบื่อหน่ายอะ เนี่ยอยากอยู่คนเดียวสูงมากรู้สึกว่าเหมือนแบบอยากกลับมามีพื้นที่เป็นของตัวเองพื้นที่ในนี้ที่นี้ก็คือ ห้องที่แบบ อยู่คนเดียวทำอะไรก็ได้เหมือนกลับไปตอนที่แบบยังไม่มีแฟนยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยน่าจะประมาณนี้นะ แล้วก็ บางคู่บางคนบางท่านนะคะยังโฟกัสถึงอดีตที่ผ่านมาความเสียใจที่มันยังหลงเหลืออยู่เลยทำเป็นแรงผลักดันที่เรารู้สึกว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วแหละเปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่ดีสู่สิ่งที่ดีอย่างที่กิ๊บบอกตั้งแต่ต้นคือตอนนี้เขาอาจจะโฟกัสสิ่งที่เหลืออยู่ก็ได้สิ่งที่มันอาจจะเหลืออยู่แค่ 20-30% เท่านั้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะแต่ถ้ามองในมุมมองของคนโสดนะคะคนโสดมีโอกาสที่แบบลั้นลามากแบบมีชีวิตเป็นของตัวเองได้เลือก ได้มีเวลาที่แบบดูแลตัวเองมากขึ้นมีความรักใหม่ๆมีความรักดีๆเข้ามาแต่ถามว่าคุณได้เลือกไหมคุณก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกคุณคิดว่าการเป็นโสดแบบเนี้ยมันจะดีซะกว่าที่จะต้องแบบไปแบกรับความหวังแบกรับความรักหรือแบกรับความรู้สึกอะไรของใครเนาะ เรามาดูสถานการณ์ต่อจากนี้นะคะเดี๋ยวกิฟจะเปิดอีก4ใบนะคะสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้าง10ถ้วยค่ะคิงถือถ้วย ดีอยู่นะชาวเมษสิงห์ธนู ขึ้นทั้ง The High Priestess แล้วก็ The Empress เลยค่ะสถานการณ์นะคะบ่งบอกถึงความ ที่เรารู้สึกว่าเราก็ รับรู้เรื่องราวบางเรื่องมาอันนี้คือสถานการณ์ของคนมีคู่นะคือคุณอาจจะได้รับรู้เรื่องราวหรือคุณได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่มันมีความแบบเรียกว่าอะไรลับลมคมในของคุณและคู่คุณอาจไปได้รับรู้อะไรบางอย่างแต่คุณก็มั่นใจใน ความเขาเรียกว่าความเป็นตัวคุณเองอะ The Empress ขึ้นนะคะ The Empress เนี่ยค่ะหมายถึง ผู้หญิงสวย <laughs> ผู้หญิงที่เพียบพร้อมและก็รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆเลย มีภาวะทางเป็นผู้นำเหมือนกันค่อนข้างเอาแต่ใจด้วยนะ แล้วก็คิดว่าเอาอยู่ในทุกสถานการณ์นะคะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณไม่ได้ห่วงเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เลยไม่ว่าคู่ของคุณหรือตัวคุณเองนะคะ จะแอบทำอะไร ที่ดีหรือไม่ดีหรืออะไรที่ทำแล้วไม่ได้บอกคู่ไม่ได้บอกอะไรของเราอย่างเงี้ย มันเลยมีความรู้สึกว่าคุณก็เอาอยู่อะคุณก็สามารถทำให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ดูไพ่ใต้สำรับ ขึ้นสามดาบ ไม่ว่าจะเป็นความรักซ้อนซ่อนเงื่อนหรือใครที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณก็รู้สึกว่าชาวเมษสิงห์ธนูเนี่ยตัวคุณเองคุณเอาอยู่ แต่กลับการในทางด้านของคนมีของคนโสดนะ คนโสดคุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่มีครอบครัวแล้ว มีคนที่แบบเข้ามายื่นความรู้สึกดีๆให้คุณ แต่คุณก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ความโสดของฉันครั้งนี้ฉันจะสละกับคนคนนี้ดีไหม เพราะว่ามันมีความเขาเรียกว่ามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีแค่เรา แล้วก็มีความรู้สึกว่า คนคนนี้ก็น่าสนใจอะแต่เขาให้ความชัดเจนกับเราไม่ได้ คนโสดก็เลยเลือกที่จะแบบ สวยสง่าอยู่ใน เขาเรียกว่าเป็นตัวของตัวเองอะอยู่ในมุมที่โดดเด่น แล้วก็สามารถแบบเลือกได้เหมือนกัน คุณก็ไม่อยากเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ คนโสด แต่คนมีคู่นี่แหละต้องระวังนิดนึง การทำอะไรลับหลังนะคะ อาจจะจับได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ แต่คุณก็มีความว่าสถานการณ์เนี้ยคุณผ่านไปได้แน่นอน เราลองมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์กันบ้างไหมคะ ลองดูเนาะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ ของชาวเมษสิงห์ธนูจ้า ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง คุณโฟกัสเรื่องงาน เรื่องเงิน การสร้างรากฐาน การสร้างครอบครัวแบบจริงจังเลยนะ ไม่ค่อยอยากจะสนใจอะไรแล้วด้วยหรือเปล่าช่วงนี้ คุณเลยโหมงานหนักมากๆเลย Temperance ขึ้นอีกแล้วนะคะ เป็นไพ่พลังงานหลัก เมื่อสักครู่นี้ รู้สึกว่าคุณจะ มองโลกในแง่บวกขึ้นนะคะ ชาวเมษสิงห์ธนู คุณรู้สึกว่าอะไรที่คุณควบคุมไม่ได้ อะไรที่คุณรู้สึกว่า ฉันไม่อยากจะเข้าไปมีความรู้สึกที่แย่อะไรแบบนี้อีกแล้วอะ ถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีมานะ คุณก็เลยอยากรู้สึกว่าลุกขึ้นมาโฟกัส อะไรบางอย่าง เช่นงาน เช่นสร้างครอบครัว สร้างรากฐานอะไรแล้วแต่ คุณจะมีความรู้สึกแบบอะไรใหม่ๆ ที่สดชื่นขึ้น ที่สดใสขึ้นนะคะ ไม่น่าเป็นห่วงนะสำหรับ คนมีคู่เนาะ แล้วถ้าคนโสดล่ะคะ คนโสดในที่นี้ก็คือคุณก็จะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเช่นเดียวกัน จะมีคนกลับเข้ามายื่นความรู้สึกดีๆ ความสัมพันธ์ดีๆให้คุณนะ แต่อยากจะให้ดูกันไปก่อน เพราะความรู้สึกบางอย่างเนี่ย อาจจะเข้ามาด้วยความที่แบบ ยังไม่ได้เต็มร้อยกับคุณสักเท่าไหร่นะ คือตอนแรกเข้ามาเหมือนแบบจริงจังกับคุณมากเลยมุ่งมั่นกับคุณมากเลยแต่เหมือนแบบ แผ่วปลายอะดีช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณจะต้องกลับมาโฟกัสตัวเองหรือเปล่ากลับมาดูแลตัวเองหรือเปล่าสองดาบเนาะขึ้นใต้สำรับ ก็จะบ่งบอกถึง ความคิดมากความวิตกไม่ว่าจะเป็นคนมีแฟนคนมีคู่หรือคนโสดนะก็ยังมีความละล้าละลังที่ต้องคิดมากว่าจะต้องดำเนินสถานการณ์ต่อไปยังไงดี แต่กิฟมีความรู้สึกนะคะไพ่บอกกิฟว่าช่วงนี้เป็นสถานการณ์ที่คุณไม่อยาก ลงลึกเรื่องความสัมพันธ์หรือความรักเลย คุณกลับมาสร้างอนาคตกลับมาทำตัวเองให้สวยกลับตัวเองมาทำให้ตัวเองดูดีด้วยซ้ำ มีเกณฑ์อยากจะได้บ้านได้รถได้คอนโดหรือว่าตึกแถวตึกอะไรอย่างเงี้ยคุณมีโอกาสที่จะกู้ผ่านด้วยนะ ต่อไปเรามาดูฝั่งคู่ของคุณกันบ้างไหมคะชาวราศีธาตุไฟทั้งหลาย เมษสิงห์ธนีเมษสิงห์ธนีเมษสิงห์ธนูโอ้วันนี้คลิปแรกพูดผิดเยอะมาก เมษสิงห์ธนูจ้า ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ คู่ของคุณค่ะเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง ระวังความคิด จะตีกันเนาะอยู่ห่างกันก็ดี <laughs> ด้วยความที่ว่าคุณอยากจะห่างๆจากเขาหรือเปล่าคะ ถ้าคุณอยากห่างจากเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำงานการทำเงินการนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเหมือนคุณเริ่มอยู่ด้วยตัวเองได้แล้วอะมันทำให้เขามีความรู้สึกว่าเฮ้ย เป็นอะไรเนาะเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยไม่ก็คู่ของชาวเมษสิงห์ธนูของเราเนี่ยเขาอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่อง ความมั่นคงเนาะแล้วก็เหมือนจะเก็บเนื้อเก็บตัวด้วยค่ะช่วงนี้เขาไม่ค่อยอยากแบบมาแบบหาเรื่องหรือว่าไม่อยากมีปัญหาเรื่องปมหรือขุดเรื่องนู่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยมาทะเลาะกันคู่เขาก็มีความรู้สึกว่า ทุกวันนี้ปัญหากว่าที่มันจะคลี่คลายหรือปัญหาที่กว่ามันจะผ่านไปได้เนี่ย คือมันก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรแล้ว เลยอยากแบบโฟกัสในสิ่งที่แบบมีความสุขบ้างในเมื่อเรายังมีความแบบผูกพันกันความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่อย่างเงี้ยก็เลยอยากให้แบบสร้างสิ่งดีๆให้น่าจดจำกันมากกว่านะคะ อ่ะถ้าสำหรับคนโสดล่ะ คนโสดในช่วงนี้ถ้าคนมีคนที่คุยด้วยความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจนนะเขาก็อาจจะมีอย่างที่กิ๊บบอกเลยอะค่ะอาจจะมีคนในความลับของเขาอยู่แล้วก็ได้เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราก็อยากจะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเหมือนกันคนโสดก็ยังไม่ค่อยน่าลุ้นนะยังไม่ค่อยมีใครที่แบบจะเข้ามาทำให้เรารู้สึกปู๊ดป๊าดปรี๊ดป๊าดแบบถูกใจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเข้ามาถูกใจแหละแต่เราก็ยังตังหงิดตังหงิดไงและตังหงิดดีด้วยตังหงิดคือเซนส์แม่นเซนส์แรง คือก็จะรู้แหละว่าทำนองนี้นะมีคนอย่างนี้แล้วนะมีคนเข้ามาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเข้าใจได้ว่าสถานการณ์อย่างเงี้ยมันต้องทำยังไงเดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ไพ่ออราเคิลค่ะแนะนำคนโสดว่ายังไงบ้าง ระวังเห็นไหมพูดยังไม่ทันขาดคำเลยจ้า ระวังเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ผิดศีลธรรมเรา 2-3 คน ทั้งรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีนะเห็นไหมเรายังแอบเนี่ยระวังคนแอบเข้ามาหาเราแอบมองแอบทำอะไรอยู่ ไม่กล้าออกมาเป็นคนที่อยู่ในความลับไม่กล้าออกมาแสงสว่างนะคะเราอาจจะได้ไปเจอคนแบบนั้นเนาะ แล้วก็การ <laughs> จะบอกจริงๆไพ่3ใบนี้มันเป็นการแอบทำอะไรที่มันมีคนมองอยู่ตลอดเวลาเลยเห็นไหมคะ กิฟก็เลยมีความรู้สึกว่า คนโสดของเราทั้งหลายใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆช่วงนี้อาจจะมีคนมาทอดแหทอดสะพานให้คุณนะแต่ความสัมพันธ์ที่เขาจะให้คุณคือความไม่ชัดเจนแน่นอน ไพ่บอกอย่างนี้เลยแล้วก็มีคนจับตามองสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะด้วยเอาเรามาดูไพ่แนะนำสำหรับคนมีคู่นะจ๊ะจะแนะนำอะไรกันบ้าง เป็นตัวของตัวเองค่ะ ควบคุมทุกอย่าง control ทุกอย่างได้อยู่แล้วแต่อย่าควบคุมหรือแบบ อะไรกับคู่มากเกินไปเนาะอาจจะทำให้แบบมีปัญหาได้ ไพ่เด็กขึ้นอาจได้ลันลามีความสุขนะจ๊ะ อาจจะมีแบบบางคู่บางคนนะคะมีโอกาสที่จะแบบมีน้องด้วยหรือเปล่าถ้ามีน้องอยู่ก็อาจจะเป็นเชื่อมสายใยสายสัมพันธ์ของเขาได้นะคะมีเหตุการณ์กระทันหันเกิดขึ้นค่ะกระทันหันในที่นี้หมายถึงอะไรอาจจะเป็นการเดินทางได้การที่แบบคิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถั่วหรือจะเป็นการที่แบบตัดสินใจอะไรที่แบบร่วมกันนะคะที่แบบกระทันหันที่เราไม่คิดว่าโอ้เขาจะคิดแบบนี้อู้ไม่รู้เลยว่าเอ้ยจะเป็นอย่างนี้อาจจะเป็นไปในทางที่ดีนะโอเค จบคลิปแล้วนะคะสำหรับ ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะประจำเดือนพฤศจิกายน 63 ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ